สวัสดีครับผมบอลคนป่าครับวันนี้เราก็อยู่กันในโหมด ซี โอ วี กันอีกแล้วนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราเจอกับวันเดอร์เป็นส้มนะครับซึ่งเป็นอันดับที่ห้าของประเทศในตอนนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะอันดับน่าจะขึ้นไปเยอะกว่านั้นนะครับน่าจะประมาณที่สามหรือที่หนึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้นะ และก็ในช่วงนี้นะครับทางวันเดอร์เนี่ยมีการถูกหยิบกันขึ้นมาบ่อยขึ้นนะครับใน rank สูงนะเพราะว่ามันสามารถใช้ชนกับอ้อยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของวันเดอร์โรมนะและก็ในเกมนี้บอกเลยเดือดมากนะครับเดือดเพราะหยานนี่แหละหยานนี่เล่นดีจัดเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในเกมนี้กันนะครับว่าจะดูเดือดแค่ไหนเริ่มเลยครับ
Ten seconds remaining.
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับเริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบสกิลสวยๆแนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
You are on the red team.
โอเคครับเกมเริ่มแล้วครับก็ซื้อของซับแล้วก็เข้าสู่เลนกลางได้เลยนะครับ ในส่วนของวันเดอร์เนี่ยที่เขา pick กันมาบ่อยๆนะครับก็จะใช้ชนกับเอ่ออ้อยนะครับเวลาอ้อยเขาสวิงเข้ามาเงี้ย
Prepare to engage.
ก็วันเดอร์กด ulti สวนได้เลยนะครับถ้าอ้อยไม่ ulti สวนกลับเนี่ยก็โดน stun วันเดอร์เต็มๆนะครับแล้วก็ถ้าหากอ้อย ulti สวนออกไปเนี่ยทีเนี้ยทีมเราก็จะไม่เจ็บนะครับเพราะว่าวันเดอร์เนี่ยมันมี ulti ให้เกาะนะครับประมาณนั้น แล้วก็ถ้าหากอ้อยไม่ระวังเนี่ยเจอวันเดอร์เสียบท่าหนึ่งเข้าไปนี่ก็เลือดหายครึ่งหลอดแล้วนะครับแรงจัดเลยนะ ตรงนี้เดี๋ยวมาเช็ค buff นิดนึงครับแล้วก็วันเดอร์จะมากวนๆ buff ครับแต่ว่าเอนดอร์เริ่มทำ buff แดงครับ ตรงนี้พยายามเดินไปเปิดให้ก่อนนะครับแล้วก็ทางเทลครับขึ้นสูงไปหน่อยครับ โหโดนไล่อะไรอย่างงี้ โอ้โหวันเดอร์มาต่อครับแล้วเกี่ยวโดนนะครับเรียบร้อยเลยโอ้โหวันเดอร์นี่เกี่ยวแม่นจัด ตรงนี้เทลผมมาไปหน่อยนะครับน่าจะไม่คิดว่าจะโดนวันเดอร์ดึงด้วยมั้ง เวลาเล่น carry นะครับถ้าหาก mage ไม่ขึ้นมาเติมเนี่ยอย่างเช่น mage เขาไปทำเลน off นะครับเอ่อ carry จะต้องเล่น safe หน่อยนะครับ ตรงนี้เราเดินไปเลนอื่นไม่ได้นะครับต้องอยู่รอรับ wave creep นะเพราะว่าเขาเคลียร์สูงนะ รอเทลอยู่นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ครับตรงนี้
Enemy invading jungle.
ก็เดี๋ยวค่อยๆแก้เกมไหมครับตรงนี้เดอะ first blood ไปก็หนักหนาวเรื่องครับทีมเขานี่ combo ดีนะตรงที่ว่าเราวิ ulti มายูเอสกิลต่อนี่คือเทลแตก <laughs> ประมาณนั้นนะครับ เล่นง่ายมาก combo นี้ ขอแค่เราวิ ulti แม่นๆจบเลย โอ้ยเจออย่างตรงนี้ครับ โอ้โห โชคดีมี passive ครับเรียบร้อยครับสวนกลับได้ครับ วันเดอร์นี่มันเป็นแก๊กหรือเปล่าเนี่ยดึงแม่นจับ <laughs> นั่นนี่เทลเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยไล่ยิงยับเลยนะ เดี๋ยวไปต่อครับโอ้โหแต่ว่าเข้าไม่ได้ครับ
Dragon and Slayer
ในเกมนี้นะครับทางเทลยังไม่ถูก buff นะแล้วก็ทางลาวิลเนี่ยก็ยังไม่โดน nerf นะครับเพราะงั้นเนี่ยลิเลียก็เลยเข้ายากหน่อยนะ คือลิเลียกับลาวิลเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันน่ารำคาญมากเลยนะครับเพราะว่าลิเลียเนี่ยจะ combo สองหนึ่งไม่ได้มันไปติดบล็อกของทางลาวิลนะครับแล้วลาวิลจะไม่เจ็บเลย พยายามเดินไปหลายเลนหน่อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้โรมเขาไปอยู่ตรงกลางนะเดี๋ยวเราหาจังหวะในการเล่นนะครับแล้วเจอลาวิลตรงนี้ครับแล้วก็ขึ้นไปดักตรงนี้นะ เรามี flicker นะครับ รอเขาออกมาหน่อย ตอนนี้ผมรอเทล ulti ให้นะครับ เพราะว่าถ้าหากผม flicker เข้าไปเนี่ยแล้วลาวิล skill สองทันเนี่ยมันจะกลายว่าผมเสียทั้ง flick ด้วยแล้วก็เสียเลือดฟรีด้วยนะครับมันก็ไม่คุ้มกันก็เลยให้ทางเทลเนี่ยเปิดให้ดีกว่านะโชว์กว่านะ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีจังหวะในการเล่นสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ในบนหน้าจบ fight แล้วนะครับแล้วก็เอนดอร์นี่เออเสียเลือดไปนิดนึงด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาคอยช่วยเอนดอร์นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องไปฟาร์ม blue ต่อ mage เขานี่ยังอยู่นะถ้า mage เขาเข้ามากวนก็อันตรายเหมือนกันนะครับก็เดินเดินเปิดให้หน่อย คอยกันไว้นะครับยูเออยู่ทาง L ซ้ายครับตะกี้เห็นมีดบินออกมา มี flicker นะครับเดี๋ยวเราจังหวะเล่นนิดนึง เจอยีน่าตรงนี้ครับ ใหญ่ขึ้นข้างบนครับผมว่าข้างบนเนี่ยเขารอไฟอยู่เดี๋ยวเราไปดักก่อนนะ โอ้เข้าพุ่มไม่ทันครับตรงนี้ต้องถอย พยายามเดินเปิดเปิดหาตัวเขาครับโดยเฉพาะป่าเขานะแล้วทีมเราจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ โหแล้วข้างบนครับสี่คนเลยครับตรงนี้
Excellent!
อ้าวแล้วลาวิลครับดูดีก็กด skill สองครับแล้วล่างมานี่ครับแล้วก็เรียบร้อยครับไป kill ไม่ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวไปต่อทางหน้ามังกรเลยครับ เดี๋ยวเอเลือดเหลือน้อยครับมาตีเข้าไปครับก็เรียบร้อยครับแล้ว stun มาเลยครับแล้วไถเข้าไปครับเลียอ้วกต่อครับก็เรียบร้อยครับโอ้โห โคตร combo เลยตรงนี้ โอ้นี่คือโดนบอลเต็มๆเลยนะครับ
The iron defense line has disappeared.
ตอนนี้ก็ถือว่าเกมค่อนข้างนำนะครับเพราะว่าดาทีมเขาเนี่ยเอ่อเรียกได้ว่าเป็นตัว late game เกือบทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็นยูเอลาวิลวันเดอร์ยานนะครับ ตัว late หมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็อาศัยจังหวะใน draft ที่เอ่อเรียกว่า timing ที่เก่งกว่านะครับก็ บุกให้เยอะๆเลยแล้วก็ ตะกี้ในช่วงที่แทนนะครับผมรู้สึกว่ามันตีมั่วไปหน่อยก็เลยเปลี่ยนเป็นกานะครับเราจะต้องเน้นที่ตีตัวบางนะ ตอนนี้ใช้ passive นะครับ ตอนนี้เทลบอกให้สลับแล้วนะครับแล้วก็เลนบนถูกดันค่อนข้างสูงนะครับ ตรงนี้คลิปกลางจะเข้าครับเดี๋ยวรอรับกลางก่อนจะได้
I shall not
อ๋อแล้วนี่ฉีเก็บไรเดินเข้าไปสวยมากเลยครับตรงนี้ โอ้แล้วดักยูเอตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ แกมได้เปรียบเลยครับและก็ทางยีน่าครับโอ้โหเข้าไปลามครับสามคน ตรงนี้ก็กดทางวันเดอร์เลยนะครับมี ulti ก็ใส่เลยนะ ต้องกดล้างให้นิดนึงครับเพราะว่าจังหวะเขาค่อนข้างดีครับตรงนี้ เดี๋ยวไล่ต่อหน่อยนะครับเพื่อนเราจะเอาป้อมง่าย นี่แทงวันเดอร์แรงเอาเรื่องครับแล้วเจอยานตรงนี้ครับ ตอนนี้เกมเรานำอยู่น่าเล่นนะครับ
Your tower has been destroyed.
อ่ะเพื่อนไม่เล่นก็ถอยครับตรงนี้ แล้วก็ทางลาวิลครับโอ้โหไปเล่นทางเลนบนครับแล้วไล่ยิงเรียน่าครับ
Ultimate.
เรียน่านี่เลือดกงความตายมากเลยนะครับเนี่ย โหแล้วยูเอกครับแรงเอาเรื่องครับ นี่ passive ผมแดงเลยครับ อ่าเดี๋ยวกลับไปเรื่อยๆครับแล้วก็งดซ่าไปหนึ่งนาทีครับ ไม่ passive จะซ่าครับดามนี้ ในดามนี้เนี่ยเอาจริงผมมองว่าผมกันเทลลำบากนะ อย่างเช่นยีน่าเข้ามาเกี่ยวเงี้ยหรือไม่ก็ยานเข้าวันเดอร์เข้านะครับสามตัวนี้เนี่ยถ้าหากเขาเข้าเทลได้เนี่ยผมแกะออกยากมากเลยนะ แล้วก็มาฟ้าทีมเขามันจะเกิดนะครับ แล้วลาวิลครับโอ้โห ulti มาใส่ทางนี้หน้าครับแต่ว่าทางยูเอครับ skill ไม่โดนครับ เดี๋ยวเดินไปเช็ค buff ฟ้านิดนึงครับ เดี๋ยวเจอฟ้านี้ครับโอ้โหจังหวะพอดีเป๊ะเลยเรียบร้อยครับล้าได้ด้วยครับแม่ ได้ buff ฟ้าฟรีเลยนี่โอ้โหเทลครับเดินผ่านนิดเดียวครับครึ่งหลอด แล้ววันเดอร์นี่เออาจจะโดดมาดึงอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> เลือดแค่นี้น้อยนี่เขาดึงยับเลยนะเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมไปโซนทางซ้ายนิดนึงนะครับ โอ้เอนดอร์ครับไปเล่นตรงกลางครับ ตอนนี้ทีมเขาก็เจ็บพอสมควรแล้วนะครับก็เอามังกรก็ได้นะเปิดมังกรเลยนะครับเดี๋ยวเราโซนให้ ให้เทลตีไปนะครับ โอเคครับได้ทำมังกรครับ ตรงนี้มี flicker ครับตะกี้มุมดีนะเนี่ยถ้ามี flicker น่าจะได้ไถมานะครับ ตรงนี้ก็ได้ก่อไฟมาแล้วนะครับ แล้วก็พยฟ้าครับก็ตีเข้าไปเลยครับ <laughs> ใช้เล่นได้ครับคุณเรายี่สิบวิเองฟาไปทีเอาให้โดนหลายๆตัวเลยนะครับช่วงที่จะเอาป้อมเนี่ยแล้วก็ยานนี้ลงมาค่อนข้างลึกเลยนะครับ
Your tower has been destroyed.
อ่าครับมาปิดยานครับ
Onslaught.
อืมตรงนี้ลิเลียต้องมาล่ะ โอ้ใหญ่มีแวบแดงด้วยนะครับอันนี้อันตรายอยู่นะ โอ้เทลเปิดตัวไวไปหน่อยครับตรงนี้ โอ้โหเสียล่างครับแล้วแก่ยานไม่ออกครับ
An ally has been defeated.
ตอนนี้ผมต้องอ่า save skill หนึ่งไว้ดีๆเลยนะครับ ผมจะเข้าพวดไม่ได้นะถ้าเข้าพวดปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าอ่าผมจะซ้ำพลาดนะครับเพราะว่า skill สองเนี่ยมันกระซีด้วยนะ ต้องหาจังหวะในการที่เขาใช้ skill สองดีๆอ่ะพอเขาใช้สองเสร็จปุ๊บเดี๋ยวค่อยใช้ skill หนึ่งนะ ต้องอ่าน cooldown เขาดีๆอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวเราพลาดอีกเพราะว่าพลาดทีนี่ carry ตายนะ ในนี้ยูเอจะมา skill ใส่เรานะครับก็ ulti สวนเลยช่วงที่ thane อ่ะมันใช้ ulti อยู่นะครับมันจะอึดขึ้นมากเลยนะเพราะงั้นถ้าหากมีคนจะมา skill ใส่เราเนี่ยเราก็ ulti สวนได้เลยนะ ตรงนี้เราอยากดีเลือดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ อ่า warp เลยแต่ว่าโดนยูเอกกวนนิดนึงครับ แล้วก็ตอนนี้ทีมเราเอา Dark Slayer นะครับ แล้วก็ทางฉี่นี่ดันเลค่อนข้างสูงเลยนะ มีเราวิ่งมงคลหน่อยๆครับ แต่ก็ทางเอนดอร์ครับยังเอา Dark Slayer ได้ครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าตรงกลางเลย กระตุกนิดนึงครับตรงนี้ เดี๋ยวเคลียร์กลางนิดนึงครับ แล้วเจอหยางอยู่ตรงม็อบแดงครับ เดี๋ยวไปกวนนิดนึงครับอ๋อรอบนี้นี่กวนไม่ทันจริงๆครับ เขาเอาไวมากเลย
I fight for the greater good.
สามคนอยู่ตรงกลางครับ
A fatal strike!
ตรงนี้เราก็มายื้อไว้หน่อยนะครับ ให้เพื่อนเอามังกรไปนะอ้าวแล้วหยาไปโผล่ทางข้างบนครับ โอ้โหแล้วมาล้าทำมังกรได้ด้วยครับ แต่ว่าโดนลุมครับเรียบร้อย
An enemy has been defeated.
ครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแบบนี้เขาเคลียร์มังกรง่ายไงแค่ยูเอกก็เคลียร์มังกรได้แล้วนะครับ ตอนแรกกะจะเอาสอง buff แล้วก็รีบดันเอาสักสองป้อมนะครับ แต่ว่าไม่ได้ แล้วก็ตะกี้เห็นยีน่าแวมๆนะครับ แล้วเทลกำลังลงไปข้างล่างครับ เดี๋ยวผมลงไปช่วยนิดนึงโชคดีครับที่ตรงนี้ยีน่าไม่ดักไว้ครับ
I'm on it!
ถึงคนนิดนึงครับตรงนี้
Your team has destroyed a tower.
อ่ะก็เดี๋ยวเปลี่ยนมุมดักกันบ้างครับ เข้า พุ่มก่อน
Behind me!
อ้าวแล้วเจอยีน่านี่ครับเขาเห็นเราเนี่ยแต่แกล้งทำเป็นอยู่ในพุ่มไปก่อนนะครับ แล้วก็เดินถอยมานะ <laughs> ลิ้นเลียไม่โป๊ครับตรงนี้ปาครับแยกย้ายไปเรื่อยๆก่อนครับตรงนี้
Light, bring us to victory!
เดี๋ยวกลับเข้าเลนกลางครับตรงนี้ เอาป้อมกลางให้ได้
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้โชคดีอย่างที่ราวิลเขา ulti ไม่ค่อยโดนนะครับ โดนก็โดนในช็อตที่ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะ ทางวันเดอร์เสีย flicker ครับ ตรงนี้เล่นได้นะครับ เพราะว่าทางวันเดอร์เนี่ยเขาเสียทั้ง flick แล้วก็เสีย ulti แล้วนะ เดี๋ยวหาจังหวะในการเอ่อเปิด fight เลยนะครับ เพราะว่าเรามี flicker นะ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ครับ flicker ไปครับถ่ายมาตรงนี้ครับก็เรียบร้อยครับ ลมไม่อยู่ที่สบายครับตรงนี้ เข้าไปก่อกวนเลยครับ แล้วก็ creep กลางมันจะเข้าครับ ทีมไม่มีตัวล้วงก็ลำบากหน่อยครับ ต้องหาจังหวะในการเปิด fight เอา ถ้าจะเปิดอีกรอบนึงก็นู่นครับ รอมี flicker อีกรอบนึงโหแล้วอย่างครับไปเข้าทางเดียน่าครับ ตรงนี้เดี๋ยวโซนซ้ายไว้ก็พอนะครับ รอ ulti เขาหมดนะ แต่ชีนี่เหมือนจะเล่นนะครับ เอาเล่นก็เล่นครับ
Defeated.
โอ้โห แล้วสับมาเต็มครับ เรียบร้อยครับโอ้โหโคตรแรงเลย
Been defeated.
นี่โชคดีเนี่ยที่หยานเขา damage ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ถ้าเยอะกว่านี้นี่ผมเผลอตายสามเลยนะ แล้วนี่กดให้สัญญาณผิดครับ <laughs> เดี๋ยวก่อน โอ้แล้วมาสามคนครับ
An ally has been defeated.
โอ้ โห เรียบร้อย
Shut down.
There is a defeat for every.
จะกดถอยไปไปกดโจมตี แล้วเทลเขาก็ตามเราดีเหลือเกินนะ ตายคู่เลย แล้วนี้เอนดอร์บอกว่าออฟเอา carry มันได้ไหม
Is under attack.
ตรงนี้ถ้าหากฉีจะเอาลาวิวเนี่ยคือเขาต้องดักนะ ก็ถ้าหากฉีเอาไม่ได้เดี๋ยวเราก็ต้องคอยเก็บ flicker คอยเอาไว้ล้วงลาวิวด้วยนะครับ และนี่แพ้ไป fight เดียวครับโอ้โห buff ฟ้าโดนเอาไปแล้ว ตอนนี้เราวิวรวยมากเลยนะครับเงิน แปดพันสามร้อย นะเยอะกว่าทุกคนในทีมเราอีกนะ ครับ
Mi naho nathaparan ibapanin.
แล้วก็ตรงนี้ทางเทลไม่พอใจนะครับที่ว่าลิเลน่านี่ไม่ลงมาเคลียร์เลนล่างนะครับ
Tower has been destroyed.
ทางที่ตอนแรกอยู่ตรงกลางนะดันขึ้นไปข้างบนเฉยเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้อะไรด้วยนะ ตอนนี้เทลเริ่มเวท buff แดงแล้วนะครับ ต้องพยายามหาเรื่องเปิดพุ่มเอาไว้นะครับแล้วก็ข้างบนครับโอ้โหลาวิวครับไปเจอกับฉีครับโอ้และฉีครับล้วงให้ได้ด้วยครับเอาเรื่องจะจัด
An enemy has been defeated.
I shall not
เดี๋ยวตรงนี้วิ่งเติมพลังเลนบนนะครับแล้วก็คอยเช็คคุ้มเลยนะ โอ้แล้วทางยีน่าครับคือปิดทางเอนดอร์ครับ รอรับนิดนึงครับ แล้วทางวันเดอร์ครับเกี่ยวอย่างสวยครับ
Been defeated. Enemy has been defeated.
โอ้แล้วหยานเข้ามาเนี่ยกดล้างให้หนึ่งครับแต่ก็ไม่รอดครับ
An ally has been defeated.
โอ้โหหยานยังปิดทางเทลไม่ได้ครับ
An enemy has been defeated.
นี่ถ้าหากเทลรอดนี่สนุกเลยนะครับอาจจะได้ป้อมกลางกันนะ ตรงนี้ก็พยายามบีบๆทางยูเอไว้นะครับโหเรื่อยๆครับนิดเดียว
I fight for the greater good.
โอ้โหยูเอ flicker อีกแหมผมไปไม่ถึงด้วยครับ แล้วก็คีบกลางเลือดเหลือน้อยไปหน่อยครับ กลายเป็นตรงนี้ไม่ได้อะไรเลยครับ ตรงนี้เราไม่มีคนตีมังกรนะครับก็เดี๋ยวเรา warp เลยแล้วกันเรื่อยๆให้เต็มนะครับเดี๋ยวค่อยมามังกรกันนะ ตอนนี้ผ่านไปสิบสาม
Light,
นาทีแล้วนะครับ
bring us to victory.
แล้วก็ทางทีมเขามีการเปิดบอร์ดขึ้นมาครับ ฉีเริ่มไปโซนๆแถวทำมังกรแล้วนะครับโอ้สกอร์ฉีนี่เดียวเรื่องนะ kill ไปหกตายไปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเคลียร์กลางครับตรงนี้
I'm on my way.
โอเคครับไปต่อทางมังกรครับ เทลพยายาม skill check ให้ครับ
Ah, truly, this is divine favor.
โอ้ยูเอครับไล่สัตว์ skill มาเลย เล่นซีวีดีอย่างนะผมไม่ค่อยเจอ hack map เท่าไหร่นะครับ แล้วผมเล่นไปประมาณสิบเกมได้มั้ง
I'm on it.
ซี วี ไม่เจอสักเกมเลยนะครับดีมากเลย แต่ถ้าใน rank นี่ยับเลย ตอนนี้นี่เราก็ต้องพยายามเดินเปิดพุ่มสูงๆนะครับเพราะว่าทีมเขาเนี่ยตัวดักเยอะนะ ถ้าเจอหยานหรือยีน่าเนี่ยโผล่มาจากพุ่มเข้า carry เราได้นี่คือ carry ตายเลยนะครับ
I'm on it.
เออเจอวันเดอร์ตรงนี้ครับวันเดอร์เสีย ulti ครับ ตอนนี้นี่อยากได้ไฟเขียวมากเลยเนี่ย
Behind me!
เปิดลึกเหลือเกินครับแล้วก็โดนตอดมา ตอนนี้เดี๋ยวเตรียมชิงด้านครับ เดี๋ยว warp ก่อน เฮ้ยแล้วยีน่า flicker มาโอ้โหแล้วปิดคิวทางแอนดอร์ได้ด้วยครับ ยีน่าเปิดแล้ววันเดอร์นี่ไปฆ่าตอนไหนอะไรยังไงเนี่ยโอ้โห และนี่กลายเป็นว่า เสียแอนดอร์ครับและแอนดอร์นี่ใช้เวลาสามสิบกว่าวิจะเกิดนะถ้าเกิดว่ามันจะเหลื่อมหน่อยนึงนะเพราะว่าดาวมานาทีที่สิบห้านะครับจะเหลื่อมประมาณหกวินะหกวินี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับเราต้องเดี๋ยวปิดเต็มโซนไว้ก่อนนะ และนี่เหมือนมีการด่ากันนะครับแต่ไม่รู้ว่าใครด่าอะไรใครนะมีการบล็อกกันนะครับแล้วก็มีชื่อผู้เล่น ขึ้นมานะ
Victory draws near.
แต่ว่าเราไม่รู้นะครับว่าใครชื่ออะไรบ้างไม่รู้ว่าอันนี้มันเกิดจากทีมตัวเองหรือว่า เกิดจากทีมคนอื่นก็ไม่รู้นะ โอ้และช็อตนี้เทลโดนไล่ครับแต่ flicker ยังสวยครับโดนได้ทั้ง ulti ของลาวิลแล้วก็วันเดอร์เลยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับตอนนี้ และนี่ฉีดายาทางเลนบนครับ ตอนนี้ผมว่าเขาเสี่ยงเอา dark นะเดี๋ยวต้องไปครับต้องไป ภาษีไม่มีด้วยโห ต้องเข้าครับโอ้โหลัดไม่ได้ครับตายคาวงครับเรียบร้อยเลยต
Have been defeated.
รงนี้ยื้อหน่อยครับอย่างน้อยได้ประมวล ถ้ายื้อได้ได้ประมวลครับ
An
โอเค ครับเรียน่าปิดทางยีน่าไปได้ครับแล้วก็ฉีครับเอาทางป้อมบนไปครับ
Your team has destroyed a tower.
และก็ทีมเขากลับไปการทันครับอ่ะอย่างน้อยมีเวลาหายใจหน่อยครับอ้าวแล้วทางลาวิวครับไปปล่อย dark เฉยครับตรงนี้ มือลั่นหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าทีมตายไปสองไม่ควรจะปล่อย dark นะครับอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดของทางลาวิวเลยนะ เจอแบบนี้นี่กำหมัดเลยนะครับ <laughs> และกลายเป็นปล่อย dark ฟรีเลยครับ dark นี่มันเก็บได้เป็นนาทีเลยนะครับ เพราะงั้นนี่อันนี้ลาวิวน่าจะกดปล่อยออกมานะครับ ตรงนี้นี่เดี๋ยวผมเอาสร้อยเขียวก่อนเดี๋ยวค่อยขายของซับนะครับสับเป็นล้างขึ้นมา
Shunizu Bavao.
เดี๋ยวหาเงินอีกสี่ร้อยแปดสิบครับจะได้ขายสามเหลี่ยมทิ้งนะครับแล้วก็ซื้อล้างขึ้นมานะครับจะไม่ติด cooldown นะ แต่ตอนนี้เคลียร์ทำมันไก่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินเช็คครับตรงนี้
I shall not back down.
ข้างล่างมันกัดสองตัวครับ โอ้โห เรานี่ ulti มานี่คือเกือบโดนตลอดนะไม่ค่อยโดนจังๆเท่าไหร่นะครับ คือโดนก็แบบโดนแบบในตำแหน่งในจังหวะที่ไม่ค่อยได้เปรียบอะ แล้วก็ตอนนี้เราใช้คุ้มหนักมากเลยนะครับเวลาไม่เห็นยีน่าหรือวันเดอร์อยู่ในแบบเนี้ยนี่ผมใช้ทุกคุ้มเลยนะครับ เกมนี้ห้ามให้เขาเข้าถึงตัวทางเอ่อทางเทลนะครับ แล้วก็ต้องรอเทลมี flicker ด้วยนะเพราะว่าเขาเพิ่งใช้ไปนะครับ ก็น่าจะช่วงนาทีที่สิบเจ็ดนะครับก็เดี๋ยวเราบุกกันอีกรอบนึง แล้วก็ตอนนี้เข้าสู่นาทีที่สิบเจ็ดครับตอนนี้เทลมี flicker แล้วครับ ตอนนี้เราต้อง flicker ดีๆนะครับใช้ในการเปิด fight ลาวิลหรือไม่ก็ยูเอนะครับสองตัวนี้เป็นหลักเลยนะ แล้วเจอลาวิลตรงนี้ครับแล้วก็ยีน่าอยู่ทางพุ่มซ้ายนะครับ จังหวะนี้ครับ flicker เข้าไปครับแล้วไถมาตรงนี้ครับติดเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับแล้วยีน่าเข้ามาต่อครับเตรียมล้างไว้แล้วครับ ยีน่าเข้าสุดครับตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับปิดคิวไปได้ครับตายไปสองครับ ทีมเรานี่แค่บาดเจ็บนะครับแต่ยังไม่ตายนะครับ ตอนนี้ก็ขายของซับครับแล้วซื้อซับโล่ขึ้นมาครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับ
Victory draws near.
โอ้โหแต่ว่าตรงนี้ creep เลือดเหลือน้อยเกินไปครับ สรุป fight นี้ จบไม่ได้ครับ wave ไม่ค่อยเป็นใจด้วย ก็เดี๋ยวรอทำ wave กันใหม่แล้วกันนะครับ ไปเจอวันเดอร์ตรงกลางครับ เทลเข้าแบบทาง buff แดงครับ เดี๋ยวผมจะได้เงินเพิ่มอีกสักหน่อยนะ จะได้มาเปลี่ยนเป็นซับล้างนะครับ ช่วง late game มันนี่ผมไม่ค่อยได้สับของซับนะผมขายที่อย่างเดียวนะ ขายที่สมัยเนี้ยอ้าวแล้วเจออย่างตรงนี้เฮ้ยมายืนทำอะไรครับเนี่ย โอ้ต่างคนต่างตกใจครับ แต่ก็ยังล่อ ulti หยานมาไม่ได้ครับ อ้าวแล้วอยู่ดีวันเดอร์ ulti ครับแล้ว ulti ไม่โดนนะครับได้เรียนนี่สวนเลยครับโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับแต่ว่ายังมีก่อเกิดครับ ตรงนี้มุมเทลดีอยู่นะครับ ค้ำไว้ครับค้ำไว้ครับตรงนี้ โอ้โหแล้วลาวิลครับมาสุดครับ เรียบร้อยเลยครับ เอาจริงช่วง late game มานี่ทางวันเดอร์นี่ ulti พลาดบ่อยมากเลยนะครับแล้วก็ทางลาวิลนี่ก็ตัดสินใจได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราต้องยึดพุ่มบนก่อนนะ พอยึดได้แล้วค่อยไปเอาดานะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวครับเกมนี้อ่าทาง carry ทีมเราเนี่ยรวมถึงเอนดอร์ด้วยเนี่ย เลือดน้อยเกินไปครับทำให้เราต้องมาแทง dark ให้นะแล้วก็กลายว่าทางเลียน่าครับเจอยูเอส skill ยัดทุ่มเรียบร้อยเลย ลายีน่าครับเข้ามาจะลัดล้าครับแต่ว่าไม่ได้ครับโอ้โหแล้วกลายไปโดนยิงฟรีครับเรียบร้อยเลย
Enemy has been defeated.
ตอนนี้เลือดเราเหลือน้อยครับตายไปคนละสองครับและทางเทลครับเอาตัวรอดมาได้ครับ และจังหวะนี้ครับยูเอเลือดเหลือน้อยครับไถเข้าไปครับ ulti มานี่ครับก็เรียบร้อยครับจบด้วยท่าเซียนครับ และต่อที่ทางวันเดอร์ครับ โหวันเดอร์ ulti สวนมาครับเอนโดมีก่อเกิดครับและในระหว่างที่เราสับของซ้ำนะครับทางเทลนี่ก็สอดเข้าไปยิงทางวันเดอร์ครับก็เรียบร้อยครับตอนนี้ตายทั้งหมดสี่คนครับมีหนึ่งคนที่เกิดขึ้นมาครับนั่นคือลาวิลครับ ตรงนี้น่าจะกันไม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเพื่อความชัวร์ครับเราสับไปซับโลขึ้นมาครับ จะได้ในป้อมได้เลยนะครับ
Has destroyed a tower.
แล้วเจอลาวิลตรงนี้ครับ ไล่ชนเลยครับแล้วก็เรียบร้อยครับจบเกมแล้วแบบนี้ โอ้โห บวกกันไม่พักเลยเกมนี้ เกือบแพ้นะนี่ถ้าลาวิลเขาไม่ปล่อยผ้านี่ผมว่าเกมนี้แพ้ได้เนี่ย ช่วงหลังนี่เออจะเรียกได้ว่าความเชื่อใจระหว่างโรมต่อโรมเนี่ยมัน ต่างกันนะครับคือทางเทลอ่ะเขาค่อนข้างจะเชื่อมั่นในตัวผมมากกว่านะแต่ว่าในส่วนของทางเอ่อลาวิลกับวันเดอร์นะครับเขาไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่จะเห็นได้ว่าอย่าง เอ่อตอนที่วันเดอร์เขาเปิด fight เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นทางลาวิลเข้ามา fight พร้อมกันเท่าไหร่นะครับสนามเขาเข้าพร้อมกันอันนี้น่ากลัวนะ ก็เกมนี้ก็จบเกมด้วยการเป็น เอ็ม วี พี ครับได้สกอร์ไปถึง สิบจุดเจ็ด ครับ ในเกมนี้ก็เจอกับวันเดอร์เม็ดส้มนะครับอันดับที่ห้าของประเทศนะครับ ก็ได้ เอ็ม วี พี ไปเช่นกันครับเกมนี้นี่วันเดอร์เล่นได้เด่นมากๆนะถึงแม้ว่าจะมีจังหวะที่เอ่อ ulti พลาดไปก็ตามนะครับแต่ก็โดยรวมแล้วเนี่ยคือถ้าหากโดนก็ได้ kill เรียกได้ว่าเป็นการกล้าเล่นมากกว่านะครับเพียงแต่ว่าเออพลาดไปหน่อยแค่นั้นเองนะครับใน ช่วงที่แบบ เอ่อ flicker มา ulti เนี่ยก็ทำได้ดีเลยนะครับ flicker เข้าแต่ตัวสำคัญทั้งนั้นเลย อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.